ครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกท่านที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์ เพื่อสร้างบุญกุศลสืบไปครับ เช่นเคยครับอยู่กับช่อง Aueaangkun Channel ครับ ช่องนี้ก็มีเรื่องของบทสวดมนต์เรื่องราวของคติธรรมดีๆจากพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังหลายๆท่านนะครับ ในวันนี้ช่อง Aueaangkun ก็ได้หยิบยก พระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีคติธรรมที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม นั่นคือ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งคติธรรมของท่านเป็นอมตะครับ นั่นก็คือ การที่เราจะทำอะไรสักอย่าง ต้องมีศีล มีสมาธิ และมีปัญญา หลวงปู่ดู่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ศีลคือดิน สมาธิคือลำต้น ปัญญาคือดอกและผล คนเราทุกคนก็ต้องหมั่นพรวนดินครับ รดน้ำพรวนดินทุกวัน เพื่อให้ศีลสมาธิและปัญญานั้น งอกงามได้ผลผลิตดี แต่ก็ต้องระมัดระวังหนอนนะครับ เพราะว่า เมื่อปัญญาเกิดแล้ว ดอกและผลก็หอมหวน ชวนให้หนอนนั้นมาแทะมาแกะมากิน หนอนนั้นก็เปรียบเสมือนความโลภความโกรธ และความหลง นั่นเองครับ แล้วก็วันนี้ก็แน่นอนครับ เราก็ต้องนำบทสวดมนต์ดีๆมาฝาก เป็นของหลวงปู่ดู่เช่นกันครับ หลวงปู่ดู่นั้นนะครับ มีบทสวดมนต์หลายบทเลยทีเดียวครับ ที่ช anel อื่นๆนั้นนำมาเผยแพร่กันเยอะแยะมากมายก็คือ บทสวดมนต์ พระมหาจักรพรรดินั่นเองครับ แต่บทสวดมนต์บทนี้นะครับ ก็ยังมีหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ที่ผมจะนำเสนอนับต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย นั่นก็คือบทสวดพระคาถาบูชาหลวงปู่ดู่ครับ เดี๋ยวเราสวดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ3จบเท่านั้น หลวงปู่ดู่ท่านว่า หากท่านใดได้สวดภาวนาวันละ3หน และก็ภาวนาทุกๆวัน ก็จะจำเริญซึ่งโชคลาภวาสนาครับ ไปครับ ไปสวดมนต์พร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แน่นอนครับต้องว่านะโมพร้อมกัน3จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม พรัหมปัญโญ สัทธาทนัง อนุโมทนามิ นะโม พรัหมปัญโญ สัทธาทนัง อนุโมทนามิ นะโม พรัหมปัญโญ สัทธาทนัง อนุโมทนามิ ครับผม นั่นเป็นคาถาบูชาหลวงปู่ดู่นะครับ เป็นบทสั้นๆจำง่ายเลยทีเดียวนะครับ แต่อาจจะพลิกชีวิตของใครหลายๆท่านได้นะครับ บางท่านอาจจะสวด3หนนะครับ หรือบางท่านอาจจะสวดวันละ108หนถ้ามีเวลาก็ดีนักแลเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าการเจริญภาวนานั้น ก็เหมือนกันได้กินข้าวนั่นเองครับ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะอิ่มนะครับ ค่อยๆกินไปก็อิ่มเองครับ เอาเป็นว่าให้ทุกคนเจริญภาวนาไว้เถิด ดีแล้วครับ สำหรับวันนี้ช่อง Aueaangkun ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ